สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาแนะนำสถานที่ดีๆสำหรับนิสิตชาวมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เดิมคือตึกสำนักงานวิทยาการคอมพิวเตอร์
ตอนนี้ได้ปรับเปลี่ยนมาทำเป็นพื้นที่สำหรับนิสิตในมหาวิทยาลัย ให้ได้มาทำกิจกรรมและนั่งอ่านหนังสือกันมากขึ้น และมาพร้อมกับตู้อำนวยความสะดวกให้กับนิสิตชาวมมสของเราคือ ตู้สั่งซื้อสินค้าแบบอัตโนมัติ สามารถสั่งซื้อได้เองชำระเงินเอง ผ่านตู้ดิจิตอลได้เลยทั้งนี้เพื่อความสะดวกสบายของนิสิตที่มาใช้บริการในตึกวิทยาการคอมพิวเตอร์นี้
ทั้ง
ผมชูใจขออนุญาตรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินคลิปนี้ เพื่อแนะนำโซนและฟังก์ชันต่างๆ ในตึกสำนักงานวิทยาการคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูโซนแรกกันเลยครับ คือโซนอ่านหนังสือและห้องประชุมขนาดเล็กสำหรับนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และคณาจารย์ทุกท่าน โซนนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ทางมหาวิทยาลัยจัดมาให้นิสิตและอาจารย์นี้เพื่อความสะดวกสบายของบุคลากรในมหาวิทยาลัย
ทั้ง
ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยอาจารย์และนิสิตในมหาวิทยาลัยจะมี
อา
username ประจำตัว ที่สามารถใช้ Wi-Fi มหาลัยได้อย่างสบายใจก็คือ เลขรหัสประจำตัวนิสิตของแต่ละบุคคลนั่นเองครับ และผมขอนำพาทุกคนไปชมพื้นที่ในส่วนอื่นของ Digital Learning Park กันนะครับ เพราะไม่ได้มีแค่โซนอ่านหนังสือและนั่งทำงาน พร้อมคอมพิวเตอร์อย่างเดียว ยังมีห้องรับบริการซ่อมคอมพิวเตอร์และลงโปรแกรมให้กับนิสิตสำหรับใช้ในการศึกษาเล่าเรียน พร้อมเจ้าหน้าที่เฉพาะทางในการดูแลเรื่องวิทยาการคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในมหาวิทยาลัย นอกจากโซนทำงานและอ่านหนังสือทางด้านล่างแล้ว ด้านบนชั้น 2 ยังมีห้องอ่านหนังสือนอกเวลาสำหรับนิสิตที่ต้องการอ่านหนังสือแบบผ่อนคลายสบายใจสามารถนั่งหรือนอนเหยียดขาได้เลยตามสบาย ถือเป็นโซนอ่านหนังสือสำหรับการคลายเครียดที่ดีอีกโซนหนึ่งเลยครับ แถมห้องนี้ยังเป็น community ขนาดเล็กให้นิสิตได้มาพบปะกับเพื่อนๆ เพื่อผ่อนคลายหลังจากเรียนหนักได้อีกครับลำดับต่อไปผมขอแนะนำโซนด้านความบันเทิงกันบ้างครับ และนี่คือตู้เก็บเสียงสำหรับทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นดูหนังหรือร้องคาราโอเกะแน่นอนครับ พื้นที่ตรงนี้ใช้ฟรีได้ทั้งมหาวิทยาลัย สามารถจองได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ด้านหน้าได้เลยครับ คอมพิวเตอร์และความสะดวกสบายต่างๆ ก็มีให้ครบครัน ถึงไม่ได้มาทำงานหรืออ่านหนังสือก็สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้มาผ่อนคลายในการเรียนหนัก หรือทำกิจกรรมหนักๆของมหาลัยได้ครับ มีทั้งบอร์ดเกมต่างๆ สามารถหยิบไปใช้เล่นได้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายโซนให้เลือกนั่งได้ตามสบายสำหรับใครที่ไม่เคยมาใช้บริการที่ตึกสำนักงานวิทยาการคอมพิวเตอร์ ผมแนะนำเลยครับ มีแอร์เย็นๆ Wi-Fi ฟรีให้นั่งพักผ่อน และกิจกรรมต่างๆ ให้สามารถเลือกทำได้อีกมากมายไหนจะห้องดูหนังไหนจะห้องคาราโอเกะและคอมพิวเตอร์สำหรับบริการให้นิสิตทุกท่าน
จากผู้ใช้งานจริงจะมาแนะนำให้ฟังนะครับว่าโซนนี้มันผ่อนคลายสบายตามากๆเลยครับ มีการจัดเรียงที่เป็นระเบียบ มีโซนหนังสือและเก้าอี้นุ่มๆ แอร์เย็นๆ ให้เราแบบสบายมากเลยครับ หากใครยังไม่ทราบว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรามีพื้นที่สะดวกสบายดีๆ แบบนี้ ผมขอใช้คลิปนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบกันเลยนะครับ เพื่อใช้พื้นที่ส่วนกลางของมหาลัยให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการศึกษาเล่าเรียนครับ เพราะในมหาวิทยาลัยมีหลากหลายคณะ หลากหลายความชอบ หลากหลายความสามารถ คณะวิทยาการสารสนเทศที่ต้องทำภาพยนตร์เกี่ยวกับหนัง ก็อาจจะได้ความรู้เกี่ยวกับการดูหนัง การวิเคราะห์หนัง สามารถมาใช้พื้นที่ส่วนนี้ หรือวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ในมหาสารคาม ก็สามารถมาร้องเพลงคาราโอเกะเพื่อฝึกฝนทักษะวิชาชีพของตนเองได้ เพราะความรู้ที่จะเป็นอาชีพไม่ได้มีแค่ในหนังสืออย่างเดียว ผมยกตัวอย่างให้ฟังครับ ต่อไปผมขอแนะนำโซน e-sport สำหรับนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับผม ตามเทรนด์และยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป e-sport ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คนในทุกวันนี้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับและทางมหาวิทยาลัยเลยได้จัดโซนนี้ขึ้นเพื่อให้นิสิตได้มาใช้งาน และฝึกทักษะสำหรับใครที่อยากเป็นเกมเมอร์ครับผม เช่นเคยครับ นิสิตสามารถลงไปจองที่หน้าเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เพื่อเข้าใช้บริการได้เลยครับอ๋อแล้วก็ผมขอประชาสัมพันธ์ในเรื่องอาหารครับ การกินอาหารในตึกไม่สามารถนำมาทานได้ในบางโซนนะครับ เป็นแก้วน้ำหรือกาแฟก็ขอให้นิสิตทุกคนช่วยรักษาความสะอาดช่วยกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางสาธารณะของมหาลัยเราครับ ต้องรักษาดูแลบำรุงรักษาช่วยกันครับผม และสำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่เล่นเสร็จแล้วก็ขอให้ทุกคนเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ให้เหมือนตอนแรกที่มาใช้บริการนะครับผมวันนี้ผมพิธีกรชูใจและเพื่อนๆ
ยังไง
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตึกสำนักงานวิทยาการคอมพิวเตอร์ ห้องนั่งเล่นอ่านหนังสือ และกิจกรรมต่างๆ อีกมากมายเพื่อการผ่อนคลายของนิสิตในมหาลัย ผมชูใจหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ไม่เคยเข้ามาใช้บริการตึกสำนักงานวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้ผมได้แนะนำฟังก์ชันต่างๆ เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงก็สนใจมาได้นะครับผม ขอนำเสนอบริการอีกครั้งครับ นิสิตมมส สามารถลงซอฟต์แวร์ที่ถูกลิขสิทธิ์ได้ฟรีสำหรับใช้ในการศึกษานะครับ สามารถมาใช้บริการฟรีได้เลยครับ และนี่คือเวลาเปิดปิดของตึกครับผม หวังว่าทุกท่านคงชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลดีๆ ให้ผู้อื่นได้รับชมต่อไปครับ